สวัสดีครับผมลุงอาตือนะครับ อันนี้กับป้าไปเอวห้างริมลาวเนาะ ห้างริมลาวนะครับ เป็น สถานที่ทำการแห่งใหม่นะครับ ก็ขอจะแนะนำต้นตัวเก่านะลุงอาตือเนาะช่องอย่างทางการนะครับ นี่ก็เข้ามาพบกับเจอต้นไฟก่อนเลยนี่นะครับตอนนี้ออกหน่วยเต็มเลย
มันทางเจอ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป้าเนาะนี่
เหมือนตัวนี้ ที่ชอบเลี้ยงเรา
นะครับนี่เป้าน้ำหอม ดำเนินสะดวกนะครับ นะครับดำเนินสะดวกหรือว่าเดินง่ายหันเดินง่าย <laughs> นะครับเดี๋ยวเข้าไปหอนะครับจะมี ต้นผมเป้าเนาะ มีต้นลำไยมีมะนาวด้วยเนาะ กาแฟก็ หล่นไปแล้วนี่อันนี้พักเขาเราพักฝังนะ พักฝัง ที่กาแฟเนี่ยไอ้ลำไยนะครับลำไยนี่หลังจากที่เปิดตาดอกไปแล้วนี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่า
แล้ว
นี่นะนี่มันจะออกดอกตรงนี้จะเป็นจ่อลักษณะคล้ายๆแบบนี้นี่ นะครับ เนี่ย นี่คือออกจ่อเนาะนี่นะครับ นี่ออกอันนี้ผมมาได้ใจนี่นะครับออกธรรมชาตินะครับแต่เดี๋ยวนี้เริ่มออกแล้วนะครับ นี่เนาะ เริ่มออกจ่อแล้ว
แม่น่าเฮีย
นี่นะครับหลังจากที่เขาพ่นสารแล้วก็ เปิดตาดอกไปแล้วนะครับก็จะเริ่มออกจอเนาะ
ไหน
นะครับสองข้างพ่นสารสองข้างเราจะต้องเปิดตาดอกสองข้างเนาะแต่ตอนนี้เปิดไปแล้วหนึ่งข้างนะครับ
แม่ใส่ฮาลาล่ะ
เปิดไปหนึ่งข้างลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นี่
แม่ไปเร็วหนู จะไป
ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเดินเข้ามาด้วยกันนะครับ นี่ครับฝังแล้วนี่ก็เก่งได้นะ ให้เก่งได้เลยเนี่ยนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยดอกแบบเนี้ยล้ำแกงใส่ จิ้นส้มเนาะนะครับจิ้นส้มหรือแหนมนะครับ นี่ก็คือลำไยตีอันนี้แล้วเนาะ นะครับเปิดตาดอกแล้วนี่เปิดบอกจอแล้ว นี่ก็เป็นไก่นะครับไก่นี่เขาก็เอามาเลี้ยงในนี่เลย นะครับยังให้มันขี้ใส่แล้วก็ได้ปุ๋ยไปในตัวนะครับ ได้ตึง ไก่ได้ตึงขี้เนาะนะครับขี้หรือว่าปุ๋ย นะครับ เดินดู รอบๆนะครับ จากกล้องแผนดูรอบๆ
มาด้วย
นี่นะครับแล้วอันนี้คือการ ตีเปิดตาดอกแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ลักษณะการแต่งก็จะเป็นแบบฝาชี้หงายเนาะคือตัดเสากระโดงออกไปก่อนนะครับเพื่อว่ามันจะได้หับแดดเนาะ
แม่
นะครับหับแดด
แม่
เสากระโดงนี่ก็จะหายไปนะครับเนี่ย วันนี้ขออนุญาตแนะนำสวนนะครับสวน
ทางนี้ทำผิดได้เหรอ
นี่ก็จะเป็นไก่เนาะ ไก่เขาเอาเลี้ยงแบบ กึ่งธรรมชาตินะครับ ก็จะมาหากินแบบนี้ด้วย นี่นะครับ มาคุยมาเคลียร์นะครับ แล้วก็มีมูลมีปุ๋ยลงไปด้วย
ป้า นี่อะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะครับ ห้างริมลาวนะ มาดูเลยนะ
ถึงลาว
ห้างริมลาวเลย
ป้าข้าที่ลาวเหรอ ป้าข้าที่ลาวอ่ะ ป้าข้าที่ลาวจากไหนอ่ะ ป้าข้าที่ลาวจากไหนอ่ะ
แค่นี้ไง อันนี้คือยังบ่ได้เพี้ยวอย่างแต่เดี๋ยวนะครับมันจะต้องดูดีกว่านี้หน่อย เขาเรียกว่าจะเป็นตีทำการ ตีต่อไปของนะครับช่องของลุงอาตือนะครับ จะทำแบบจริงจังเลยเนาะนะครับก็จะมี อยู่ท่ามกลางสวนลำไยนะครับสวนลำไยแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำลาวเนาะนะครับสามารถตกปลาได้ด้วย นี่นะครับตกปลาได้ด้วย มีกอไผ่นะครับมีกอไผ่ มีเดี๋ยวก็จะเอาตะไคร้เอาคาเอาอย่างมาปลูกด้วยนะครับนี่นะครับ ก็จะยังคือสวยงามนักขึ้น เป็นสถานที่พักผ่อนนะครับ
ไม่หาแหละ
นะครับ
ชอบทำ
ได้ทั้ง ฤดูแล้ง แล้วก็ฤดู หนาวนี่เหมาะเลยงามเลยแบบนี้นะครับสามารถตกเบ็ดไปตัวเองได้เลยนะครับนี่ นะครับแล้วก็จะมีที่นั่งชิวๆเนาะ ชิวๆใช่อินเตอร์รู้จักชิวๆไหม
ชิวๆเหรอ อันนี้ใครชอบให้
ลองขึ้นดิ
ป้าใครชอบให้
ป้าทำเอง
ป้าทำเองที่ไหน
นี่นะครับก็เป็นแลนด์มาร์คต่อไปทำจากไม้ไผ่นะครับ
อ๋อ
ไม้บงเนาะทนแน่นอนนะครับเนี่ย
ป้า ป้าขอป้าแข็งมาเลยอ่ะ
ใช่นี่นะครับก็จะเป็นสถานที่นะครับที่สำหรับเอาไว้
ป้า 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 ป้า